สวัสดีค่ะ ลูกหลานหลวงปู่ดูทุกท่านค่ะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ <laughs> พอดีเมื่อเช้ามีดิฉัน เอ่อมีพี่คนหนึ่งเขียนมาบอกว่า เนี่ยรอคลิปหน้าอยู่ทำไมไม่ลงสักที เอ่อ <laughs> กำลังคิดอยู่ว่าจะคุย จะมาเล่าอะไรให้ท่านฟังเนาะ แต่ว่า เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ ก็ขอ เอ่อ ขอบคุณมีมีท่านหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า เขามี พระผงหรือว่า กระดาษสวดมนต์นะคะ ที่แผ่นพับสวดมนต์นะคะ แจกเนาะ เดี๋ยวดิฉันจะลงไลน์เขาให้นะคะ เพราะว่าดิฉันบอกว่า เอ่อ เอ่อตอนที่เขาเขียนมาแล้วนะคะ ครั้งนึง แต่ว่าเหมือนไม่ไม่ไม่มีใครเข้าไปคอมเมนต์ข้างล่างหรือเปล่าว่า อยากได้ เพราะว่าเห็นเขาเขียนลงบอกว่าเขามีแจกแล้วว่าดิฉันก็เลยบอกว่าโอเคแล้ว เดี๋ยวดิฉันจะมามาบอกท่านๆเนาะญาติธรรมเนาะคะ แล้วก็ไม่อยากให้ท่านๆเขียนที่อยู่ไว้ใน YouTube เนาะ เพราะว่าเป็นการแบบ เราไม่รู้นะคะว่าใครคิดอะไรยังไง ก็เลยอยากให้ก็เลยถามเขาบอกว่า ก็เลยบอกเขาว่า ขอเป็น เอ่อ Messenger หรือว่า ไลน์ อะไรอย่างเงี้ย คือให้มันเป็นการส่วนตัวหน่อย ให้ท่านแอดเข้าไป ให้ท่านเพิ่มเพื่อนเข้าไป แล้วก็ไปสอบถามกับเขาเอง แล้วเดี๋ยวดิฉันจะลง ไลน์ เขาไว้ให้ ข้างล่างคอม คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวก็ ถ้าท่านไหนสนใจก็ เข้าไปอ่านในคอมเมนต์นะคะ ที่ที่ดิฉันเขียนไว้ ก็ค่อยเพิ่มเพื่อนกันไป แล้วก็ไปสอบถามนะคะ ดิฉันไม่ทราบรายละเอียดนะคะ ว่ามีอะไรยังไงบ้าง แต่ว่าเห็น เหมือน ญาติธรรมท่านนั้นอยาก เขาเรียกว่าอะไรดีเนี่ย อยากจะให้ให้ให้ท่านอื่นๆมีพระผงหรือว่ามี หนังสือหรือว่าพระคาถาอะไรนี่แหละค่ะ พระคาถาจักรพรรดินี่แหละเป็นกระดาษนะคะ ก็หรือว่าลูกแก้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไปสอบถามกันเองนะคะ ว่าจะส่งยังไงที่อยู่ยังไงอะไรยังไงนะคะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะสำหรับท่านที่ มีใจ เผื่อแผ่เนาะเผื่อแผ่คนอื่นอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นการทำบุญนะคะ เป็นการทำบุญได้บุญชนิดหนึ่ง อีกแบบหนึ่ง ก็มีท่านหนึ่งท่านใหม่ๆที่เข้ามาเขียนนะคะ ว่าเพิ่งเริ่มสวดแล้ว รู้สึกดีอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านนะคะ ดิฉันก็เป็นเป็นแรงกำลังใจนะคะ เวลามาคุยให้ท่านฟังก็เป็นแรงกำลังใจในการปฏิบัติของ ของแต่ละท่านที่ทำอยู่เนาะ ก็ ดีใจค่ะที่นั่น เอ่อ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเรื่องที่จะเล่าวันนี้นะคะก็ วันนั้นที่ฉันเห็น เห็นในคลิปหลวงตาหลายเห็นท่านพูดถึงว่าเราจะตั้งจิตยังไงในการในการสวด ในการสวดคาถาจักรพรรดินี่ค่ะเพื่อเพื่อเป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่นด้วยแล้วคลิปนั้นดิฉันก็เลยลืมเขียนลงในสมุดคำพูดของท่านนะคะดิฉันก็หุยจำไม่ได้คลิปหลวงตาเยอะแยะมากมายเลย แล้วดิฉันจะหายังไงเนี่ยดิฉันก็คิดก็แบบ ไม่รู้จะหาคลิปไหนอะค่ะมันเยอะมากเลยทีเนี้ยเมื่อวันศุกร์มั้งก็เลยเข้าเข้าไปใน Facebook ของตัวเองละค่ะแต่ว่าดิฉันเป็นเป็นสมาชิกของเอ่อ ของมีอะไรนะจำไม่ได้ของหลวงตาไม้แหละค่ะแต่ไม่ใช่ พุทธพรหมปัญโย เป็นหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะขุนเทพแห่งขุนเขาอะไรเนี่ยค่ะดิฉันไปกดเป็นติดตามเขาอยู่แล้วทีเนี้ย ก็เลยไปเห็นในตรงนั้นละค่ะคือ ดิฉันหามาตั้งหลายวันแล้วคือไม่รู้จะหาคลิปไหนละและทีเนี้ยไปเห็นโดยบังเอิญแบบเหมือนได้คำตอบนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะขออนุญาตอ่านนะคะแล้วก็ให้ท่านทั้งหลายที่สวดอยู่ตั้งจิตแบบแบบที่ดิฉันอ่านให้ท่านฟังนี้นะคะ ท่านบอกว่า ข้าพเจ้าขอเป็นผู้มีประโยชน์ต่อภพภูมิทั้งสามแดนโลกธาตุ และใครก็ตามที่พบเห็นข้าพเจ้าหรือรูปของข้าพเจ้า ขอจงเป็นที่รักแก่ภพภูมิทั้งสาม เทพ พรหม วิญญาณเปรตสัมภเวสีโอปาติกะ มนุษย์ และสัตว์ทั้งหลายด้วยเทอญ ก็คือ เอ่อเป็นการตั้งจิตนะคะว่า เราสวดพระคาถานี้เราจะสวด ทุกครั้งที่เราสวดหรือว่า เราจะสวดไปตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็คือเราตั้งคำอธิษฐานแบบนี้ค่ะก็คือ เราจะเป็นที่รักของทุกๆสิ่งที่ที่เขามาเห็นเราสวดมนต์ที่เขาได้ยินเราสวดมนต์ ก็ว่าจะเล่าหลายครั้งแล้วค่ะที่ว่าที่หลวงตาเคยเล่าบอกว่าคนที่สวดคาถาจักรพรรดิ เนี่ยจะเป็นที่รู้จักของ เอ่ออีกโลกหนึ่ง ก็คือเขานะเห็นเราเขาได้ยินเสียงเราสวดเราจะเป็นที่รักของเขาเพราะว่าเวลาเราสวดมนต์แผ่เมตตาไปเนี่ยค่ะ เราแผ่ให้หมดเลยเราไม่ได้ว่าเออเราแผ่ เจาะจงคนนั้นคนนี้หรือว่าจะเจาะจงก็ได้หมายถึงว่า เอ่อ ทาน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ศีลสมาธิปัญญาทานบารมีอะไรกันต่างๆที่เราทำเนี่ย ที่เอ่อ ที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้เจาะจงว่าให้เฉพาะคนนั้นคนนี้คนนั้นคนนี้คือเรามีความเมตตา ไปหมดเลยทั้งสามโลกธาตุเลยใครก็ตามที่ได้ยินเสียงสวดสามารถมารับบุญส่วนกุศลได้เลยดิฉันจะเล่าเรื่อง วันนี้ดิฉันจะเล่าเรื่องวิญญาณที่ที่น่าสงสารให้ฟังอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่แม่ไปเจอมาเพิ่งเพิ่งวันศุกร์เนาะเดี๋ยวก็มาขอรัดรัดเรื่องอื่นๆละกันเพราะว่าเห็นว่าแบบ มันมีประโยชน์เนาะเดี๋ยวมาเล่าให้ท่านฟัง ก็ เอ่อก่อนจะเล่าเนาะก็ ขอ ขอให้ทุกท่านนะคะ จงดูแลสุขภาพนะช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บ มาเยอะมากเลยไม่รู้โรคอะไรเป็นโรคอะไร เหมือนตอนนี้โคโรนาใช่ไหมคะไวรัสเนาะก็ ดูแลสุขภาพเนาะคะดูแลสุขภาพตัวเองเวลาเป็นอะไรก็ให้รีบไปหาหมอเนาะแล้วก็ ทุกวันนี้รู้รู้สึกว่าถ้าใครสังเกตเนาะถ้าใครแบบไม่ไม่ ไม่ติดกับโลกมากสังเกตดูแล้วค่ะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนมันกระชั้นชิดเข้ามาโรคภัยไข้เจ็บมันก็บีบเข้ามาภัยธรรมชาติบีบเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนวันศุกร์ที่ผ่านมาที่ตุรกีนะคะตุรกี เอ่อแผ่นดินไหว หกจุดหก จุดอะไรไม่แน่ใจนี่แต่มันอยู่ใน ในตัวหมู่บ้านนะคะก็คือแล้วก็อาคารทรุดอาคารทรุดคนตายไป ที่เห็นรายงานล่าสุดยี่สิบเอ็ดคน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดคนเนี่ยเนี่ยคือแค่เบาๆนะคะแค่เบาๆอาคารมันก็เก่ามันก็แก่นะมันก็ตามกาลเวลามานะคะแล้วทีเนี้ย เราก็ไม่รู้ว่า เอ่อภัยธรรมชาติเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะเกิดวันที่เท่านั้นเท่านี้เท่านั้นเท่านี้แค่กะกะดูคร่าวๆโดยว่า น่าจะประมาณนี้ประมาณนี้แค่นี้ค่ะก็คือ เออเราก็ต้องดูแล จะบอกว่าอะไรเนี่ยดูแล ดูแลจิตใจตัวเองมั้งคะแล้วก็ สวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาเนาะก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครองเราอะค่ะก็ดิฉันเชื่อแบบนั้นนะคะก็คือดิฉันเห็นแล้วแล้วก็เห็นทั้งไวรัสเห็นทั้งฝั่งนี้ก็สงครามแถวเนี้ยค่ะอิรักอิหร่านซีเรียอะไรเนี่ยก็สงครามไม่หยุดไม่หย่อน ก็ยังมีอยู่นะคะทุกวันนี้ก็ยังมีสงครามอยู่ แล้วก็ ตุรกีก็เพิ่งเกิดเนาะแผ่นดินไหว เบาๆจนตายไปยี่สิบเอ็ดคนบ้านเรือนแบบ ตึกอะค่ะมันทรุดลงมาเป็นกองเลยกองเป็นแบบนั้นเลยบอกโอ้ยน่าสงสารมากเลย อืม น่าสงสารมากเลยแบบน่ากลัวด้วยค่ะ โอเค ก็วันนี้จะจะเล่าเรื่องวิญญาณที่น่าสงสารให้ฟังเนาะก็ถ้าใครเชื่อก็เชื่อนะคะไม่เชื่อก็ฟังเป็นนิทงนิทานไปอะไรเงี้ย วันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะแม่แม่ดิฉันเนี่ยเอ่อ แม่เนี่ยได้ไปวัดไปวัดนี่แหละค่ะวัด วัดที่แม่บริจาคที่ดินเนี่ยชื่อวัด วัดเหล่าดีเข็มบุญอุปถัมภ์วัดเหล่าดีเข็มบุญอุปถัมภ์เนี่ยเหล่าดีคือนามสกุลของแม่นะคะนามสกุลของยาย เข็มบุญคือนามสกุลของเราคือเราเป็นคนอุปถัมภ์ก็คือแม่แม่ทานที่ดินเนี่ยเพื่อให้ตายายนะคะเพราะว่าอยากให้เป็น อยากให้บุญนี้กุศลนี้เป็นของตายายในการ บริจาคที่ดินคือเราใช้ชื่อตายายไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ เออแล้วทีเนี้ย แม่ไปวัดวันนั้นก็เลยพระอาจารย์ที่เป็นเจ้าอาวาสเนี่ยค่ะท่านไม่อยู่ท่านอยู่วัดใหญ่คือวัดตรงเนี้ยเป็นวัดสาขานะคะท่านอยู่วัดใหญ่แล้วทีเนี้ย ก็เลย แม่ไปแล้วทีเนี้ยก็เห็นมีมีชาวบ้านนะคะชาวบ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านใกล้ๆหมู่บ้านแม่นะคะวัดนี่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งแม่อีกอยู่หมู่บ้านหนึ่งแค่ข้ามน้ำสงครามมาหากันแล้วก็ มีชาวบ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งมาหาพระอาจารย์และทีนี้แม่ก็เลยรู้จักรู้จักคนกลุ่มนั้นเพราะว่า